สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงคือเก่าเนาะครับ บ่าวศักดิ์ศรีนะครับ มื้อนี้สิมาเว้าราคานะครับ ราคาข้าวให้พี่น้องฟังนะครับ เป็นราคาข้าวประจำวันที่ 18 นะครับ พฤศจิกายนนะครับ 2565 ครับพี่น้อง ราคามื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง จมดินลงไปเรื่อยๆเนาะครับ ฝนก็บ่ได้ตกเลยครับพี่น้อง แต่ว่าราคาเนี่ยเนาะครับ ลงเรื่อยๆครับ จนได้หลายคนนะครับพี่น้องบอกว่า มันแม่นราคาข้าวหรือราคาแกลบบ่าวศักดิ์ศรี เพิ่นว่าครับพี่น้อง ตอนนี้นะบางพื้นที่นะครับพี่น้องซื้อต่ำฮอด 9 บาทนะครับ 9 บาทนะครับ ถึง 11 บาทนะครับพี่น้อง ซื้ออยู่ราคาประมาณนี้ แต่ละพื้นที่แตกต่างกันนะครับ ขนาดในภาคอีสานเองนะครับ ที่เป็นการปลูกข้าวมะลิในพื้นที่นะครับ กะยังราคาตกต่ำครับพี่น้อง เมื่อเปรียบเทียบกับต้นทุนการผลิตนะครับ เขาว่าข้าวภาคอีสานนะครับ ข้าวมะลินี่นะครับ ถือว่าเป็นข้าวที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แต่ว่าราคาน่ะมันบ่เป็นอันดับหนึ่งติล่ะครับพี่น้อง ตกหลวยหมู่นะครับพี่น้อง ก็ส่ำกันกับเขาขายบักทุเรียนนนท์นะครับพี่น้อง ทุเรียนนนท์เป็นของดีอันดับหนึ่งของเมืองนนท์ครับ ลูกละพันกว่าถึงหมื่นครับพี่น้อง นี่คือทุเรียนนนท์ แต่ว่าของดีอันดับหนึ่งของชาวนาเฮานะครับ ข้าวมะลิ ข้าวหอมที่หนึ่งนะครับ ราคากลับตกต่ำนะครับ ย่ำยี่ลงไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ จนถึงขั้นว่าเปรียบเทียบกับต้นทุนนะครับ แทบสิเปรียบเทียบกันบ่ได้นะครับพี่น้อง ค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ย ค่าขี้ไก่ ค่าหยังแพงขึ้นไปเป็นจำนวนมากแล้วครับ หลายเท่าโตนะครับ ประกอบกับชาวนาต้องใช้เครื่องจักรกลนะครับ คุมื้อบ่มีไผเอางัวเอาควายลงไปไถคือเก่าเนาะ ก็ว่าทารุณสัตว์เนาะ ก็ว่าหลายอย่างเนาะครับพี่น้อง ก็คือค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าเครื่องจักรนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรต้องแบกรับเนาะครับ เพราะว่าผู้มีนา 5 ไร่ 10 ไร่บ่มีไผดอกครับที่สิซื้อรถไถคันละเกือบพอล้านนะครับ มาไว้ไถนะครับพี่น้อง ก็ต้องจ้างเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เห็นใจทางเจ้าของรถไถนำ เพราะว่าค่าน้ำมันมันก็เพิ่มขึ้น ค่าสึกหรอ ค่าอะไรต่างๆก็เพิ่มขึ้นครับ บ่าวศักดิ์ศรีก็เห็นใจของทั้งสองฝ่ายเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ซอยเหลือกันไปครับพี่น้อง สำหรับประกันราคาเนาะครับ ที่บ่าวศักดิ์ศรีก็ได้แจ้งไปในตอนเช้าๆของมื้อนี้เนาะครับ ก็เพิ่นก็ว่าวันที่ 22 นั่นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ประกันราคานี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจ่ายตกเท่าใดนะครับ โดยการประเมินนะครับ โดยการประเมินของภาครัฐ ทางภาคอีสานเฮาเพิ่นว่าต่อไร่มันอยู่ที่ประมาณ 300 กิโลต่อไร่ คือเป็นกลางๆของเพิ่นนะครับ 300 เท่าใดนี่แหละครับ บ่าวศักดิ์ศรีก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวสิขอไปถามข้อมูลทางเกษตรอำเภอเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นให้เป็นราคากลางส่ำกันเบิดครับ แม่นเฮาสิบอกว่า 500 กิโลต่อไร่ หรือว่าตันหนึ่งต่อไร่ ประกันราคาก็สิเริ่มจากราคากลาง คือราคาที่ภาครัฐเฉลี่ยให้ประมาณ 300 กิโลนะครับ ต่อไร่นะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิจ่ายเท่าใดนำเพิ่นก็ว่าข้าวราคาแพงเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วร้านเกษตรต่างๆที่รับน่ะบ่มีร้านใดที่ราคาแพงครับมีแต่ ราคาถูกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิขอมารายงานนะครับในส่วนของ FC เพิ่นซะก่อนเนาะครับว่าจังใด นะครับในส่วนของพื้นที่บ่าวศักดิ์ศรีเริ่มต้นจาก10บาทจุด80นะครับขึ้นไปจนถึง11บาทจุด20นะครับพี่น้องเนาะ ครับก็เริ่มจากรายงานนะครับรายงานจาก FC เพิ่นส่งมาจากพื้นที่ต่างๆนะครับขอบคุณ FC ได้หลายนะครับจากคุณวรโชตินะครับ เนื้อกระโทกนะครับบุรีรัมย์มะลิสดนะครับซื้อ10บาทจุด20สตางค์นะครับคุณสวัยนะครับทวีเทพครับผมมะลิสดโล่งสีสมหมาย101นะครับ10บาท80สตางค์ก็ถือว่า10บาทนี่ก็ลงแห้งเนาะครับพี่น้องเนาะบ่เหลือหยังหรอกครับ คุณ GFHH นะครับสุวรรณภูมิราคาสด11บาทจุด80นะครับ คุณทรัพย์สมบูรณ์ครับนรินทร์ครับอำเภอพระพาชัยบุรีรัมย์โลละ8บาทปาดพี่น้อง คือมากดมาหยังกันคักแต่เนาะครับพี่น้องพี่น้องแถวๆบุรีรัมย์บ่าวศักดิ์ศรีเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้อง โลละ8บาทนี่ถือว่าถือแห้งเด้อครับพี่น้องคุณสมบูรณ์ผลงามดอกคำไต่พะเยาครับมะลิ105โลละ11บาทลดลงได้นี่เพิ่นว่าครับ คุณที่ใส่น้ำของว่าหัวเบยเนาะครับเนาะ2200ข้าวเหนียวละ ขายได้ 8,000 บาทเพิ่นว่าครับ อ้ายเกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์นะครับฝากติดตามช่องของอ้ายเพิ่นเด้อครับเขาเริ่มลงแล้วครับ11บาทจุด25แล้วว่าครับผม คุณทัด สุรินทร์ข้าวสดนะครับ10บาทครับ คุณสาครนะครับ นาคนรินทร์ครับข้าวเปลือกเจ้าสุโขทัย 7,600 บาทถึง 8,000 บาทนะครับก็ถือว่าลดลงกันไปตามๆกันนะครับ ย่ายบูนนะครับชาแนลนะครับจูอำเภอคอว่างยโสธรกิโลละ8บาทครับพี่น้องเบิ่งที่ละครับราคา ล่วงซ้ำใดครับคุณโลนครับบ้านผม9บาทครับวสัน คุณชนะเรื่องสีเมื่อยวดีเจ้าสด10บาทจุด30ครับ คนที่ผู้ FC ผู้ที่ใส่นามว่า Oppo A5 นะครับประคำบุรีรัมย์10บาทจุด70นงครานคุณนงครานนะครับอาริผู้อำเภอน้ำยืนนะครับโอ้ไก่บ้านบ่าวศักดิ์ศรีครับราคาโลละ7บาทครับสำหรับข้าวเหนียว นี่ก็เป็นราคาข้าวในพื้นที่ต่างๆของ จังหวัดอุบลเฮานะครับที่มีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจนได้หลายคนที่ว่าศักดิ์ศรีว่าน่ะมันเป็นราคาข้าวหรือราคาแกบนะครับในช่วงนี้ที่ลดลงคือมันบ่มีคุณค่าจังใดประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็บ่มีผู้ใดออกมานะครับ ออกมาควบคุมออกมาหยังนะครับแนวอื่นควบคุมเบิดได้ครับ ปาล์มบ่าวศักดิ์ศรีก็ปลูกปาล์มปาล์มก็ราคาแพงนะครับมันสำปะหลังก็ราคาแพงนะครับ ก็ถือว่าเปรียบเทียบกับต้นทุนหลักเกษตรกรที่ปลูกก็อยู่ได้ครับยกเว้นราคาข้าวครับตอนนี้ถึงแม้สิมีการซอยเหลือนะครับก็บ่ฮู้ว่าซอยเหลือจักบาทครับ บ้านบ่าวศักดิ์ศรีนี่ปลูก ไร่ละ500 600กิโลนะครับหรือ700ก็มีครับผู้ลางคนแต่ว่าก็ต้องมาอยู่ในหลักเกณฑ์ว่า รัฐบาลหรือว่าทั้งหน่วยงานเพิ่นให้อยู่ที่300กว่ากิโลนะครับต่อไร่นะครับเป็นค่ากลางนะครับพี่น้องเนาะกะ สู้เอาครับพี่น้องไร่ละพันก็สิเขาคือกันพร้อมๆกันนะครับมาเบิ่งที่ค่าเกี่ยวเบิ่งครับพี่น้อง คุณ GA เพชรสุวรรณภูมินะครับ101ค่าเกี่ยว550นี่ก็เป็นค่าเกี่ยวมิตรภาพนะครับพี่น้อง คุณ BBP นะครับหนองสูงมุกดาหารค่าเกี่ยวไร่ละพันปาติโถพี่น้อง ราคาเขาโลละ9บาท10บาทค่าเกี่ยวไร่ละพันครับพี่น้องเอา นะครับเห็นอกเห็นใจกันในเด้อครับพี่น้องลดได้ก็ลดครับพี่น้อง คุณสมพงษ์ผลงามดอกคำไต่พะเยาครับค่าเกี่ยว550นี่ก็ถือว่า เจ้าของรถเกี่ยวนี่ก็บ่ค่อยสิได้หยังดอกครับพี่น้องก็ ดีอยู่ครับที่ช่วยเหลือเกษตรกรในด้านนี้เนาะครับ ไอ้หนุ่มสุรินทร์พ่ออยู่พ่อกินครับฝากติดตามช่องให้เพิ่นในเด้อครับไอ้หนุ่มสุรินทร์บอกว่าค่ารถเกี่ยวเพิ่น700ถึง800ครับพี่น้อง คุณชราไร่ครับพุทธไทยสงฆ์ไร่ละ550ครับพี่น้องนี่ก็คือค่าเกี่ยวที่มื้อนี้ที่FC รายงานมานี่ก็ถือว่าบ่สูงเนาะครับพี่น้องเนาะก็มีสูงอยู่ของ หนองสูงมุกดาหารครับมุกดาหารค่าเกี่ยวไร่ละพันครับมุกดาหารขอนแก่นสกลนครหนองบัวลำพูมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดเรานี่เป็นจังหวัดที่มีค่าเกี่ยวสูงในปีนี้แห้งนะครับพี่น้องที่เฉลี่ยอยู่ที่900ถึง 1,200 ครับพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอีหยังเนาะครับเนาะผู้ลางคนก็บอกว่าเป็นหน้าน้อยหน้าใหญ่บ่ แต่ว่าเพิ่นก็บอกมาว่าหน้าน้อยหน้าใหญ่เขาก็เอาซ้ำกันว่าซั่น ก็เลยบ่ฮู้ว่าตามหลักการแล้วเพิ่นใส่หลักการอีหยังเนาะครับตอนนี้ข้าวมะลิก็กำลังออกหลายนะครับกำลังออกหลายในพื้นที่นะครับของจังหวัดอุบลก็เริ่มเกี่ยวข้าวมะลิไปกันค่อนข้างหลายแล้วครับประมาณ 3-4 มื้อเนาะครับที่เริ่มเกี่ยวข้าวมะลิอย่างเต็มที่เนาะครับพี่น้องเนาะกะ เห็นราคาแล้วก็น่าใจหายครับพี่น้องเขาอันดับหนึ่งของเฮานะครับเห็นราคาแล้วน่าใจหายแฮงเพราะว่าราคาตอนนี้นะครับร่วงลงมานะครับ10 บาทครับพี่น้อง10 บาทกว่าๆเนาะครับ บ่าวศรีกะเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่ทำนาเด้อครับเนาะลูกชาวนานํกันเห็นอกเห็นใจกันนะครับเนาะกะถ้าเบิ่งเงินประกันรายได้ครับกับไอ้เงินรายละพันนะครับสิพ่อได้มาจุนเจือนะครับ แล้วก็ สิได้พ่อได้ซื้อปอกซื้อปุ๋ยซื้อชุดให้ลูกอยู่บ่เนาะครับเนาะ ว่าใกล้สิปีใหม่แล้วเด้อครับพี่น้องจักหน่อยก็ฮอดฤดูกาลทำนาปลังนะครับของทางจังหวัดอุบลราชธานีบางส่วนเนาะครับพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดนาปลังแหละครับ บางคนก็สิเฮ็ดพืชหลังนาบ่าวศักดิ์ศรีสินำเสนอพืชหลังนาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อครับผมมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีบ่ทันได้ลงไปถ่ายเนาะครับเนาะก็สิมี อ้ายเพิ่นปลูกแตงโมนะครับปลูกพริก ปลูกผักชนิดต่างๆนะครับมีพ่อค้ารับซื้อจังใดขายราคาแนวใดนะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็สิได้เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์นะครับพริกก็สิมีทั้งขายพริกเขียวแล้วก็พริกแดงนะครับราคาก็สิแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้ก็ เขาใกล้สิเบิดแล้วครับกข15ใกล้สิเบิดละ ใกล้สิเบิดแล้วถือว่าเกือบเบิดละครับเหลือบ่ถึง 5% เนาะครับกข15แต่ว่าสิเหลือเป็นข้าวมะลิเนาะครับเนาะ เป็นข้าวมะลิ เหลืออีกเล็กน้อยครับอยู่ในเขตของบ่าวศักดิ์ศรีแต่ว่าก็สิอำเภออื่นเนาะครับตาลสุมศรีเมืองใหม่วารินชำราบจังซี่นะครับกำลังลงเกี่ยวกันบ่ทันถึงพออาทิตย์นะครับอีกจักอาทิตย์หนึ่งในเขตพื้นที่ของบ่าวศักดิ์ศรีอาจจะต้องเบิดเนาะครับเนาะเขาอาจจะต้องเบิดเหลืออีกแค่ ข้าวเขียวเนาะเหลืออยู่แค่บ่กี่ธงเองครับพี่น้องข้าวเขียวที่มันกำลังกลมนะครับต่อไปก็สิเป็นของทาง มหาสารคามครับกาฬสินธุ์นะครับ ที่ออกเริ่มออกหลายแห่งแต่ว่าราคานี่บ่โดนใจเกษตรกรหรอกครับพี่น้อง เฮ้ยสู้กันต่อไปครับพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ บ่มีคนซอยเฮาก็ต้องซอยเหลือเจ้าของนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็สมมาภาควรแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีก็สิมารายงานให้เบิ่งใหม่เนาะครับคลิปนี้สวัสดีครับ